ทีนี้อยากจะรู้ว่าคุณลักษณะของทีมที่จะอยู่รอดได้ที่ยืนระยะได้ในสักห้าปีขึ้นไปเนี่ยโค้ชไตรมองว่ามันควรจะมีลักษณะแบบไหนครับ
แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกัน แบ่งเป็นเรื่องอ่าเรื่องเงินกับเรื่องการสร้างระบบในทีมที่ดีแล้วกันครับ เรื่องเงินเนี่ยอ่ะเมื่อกี้อาจจะพูดไปแล้วว่าแบบว่าอาจจะต้องไม่ว่าจะเป็นมีเงินทุนสนับสนุนจาก
ครับ
ที่อื่นที่อื่นหรือไม่ก็ตาม แต่ว่ามันมีส่วนที่ที่จะสามารถทำได้ในนามของสังกัดอีกก็คือทำพวก merchandise ขาย ถ้าเราเป็นทีมปกติเนี่ย แล้วเราสร้างฐานแฟนคลับที่ดีเนี่ยมีแฟนคลับเยอะเนี่ย เวลาเราทำเราทำ merchandise ขายเนี่ย เราก็สามารถให้ให้อะไรกับแฟนคลับ แล้วก็แฟนคลับก็สามารถสนับสนุนทีมได้จากการซื้อของเหล่านั้นด้วย อันนี้ผมผมคิดว่าเป็นมุมมองหนึ่งในการช่วยผลักดันนักกีฬาให้ทีมไปอยู่อยู่ต่อได้นานๆนั่นคือการเพิ่ม
อืม
funding ให้กับทีมนั่นเองนะครับ